ควรใช้ฮูดดูดควันกี่วัตต์ครับ ดูดควันกับเตาลูกค้าจะเลือกหลากหลายเนาะ
ใช่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับราคาด้วยส่วนใหญ่ก็คือตัวทั่วๆไปที่เขาใช้มันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นบวกลบอันนั้นก็จะเป็น
อันนี้ราคาใช่ไหม
ใช่อันนั้นก็คือเป็นตัวเล็กสุดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยทำกับข้าวเยอะเป็นเชฟเลยเป็น master chef ก็คุณก็ควรจะต้องเลือก ฮูดดูดควันที่มันใหญ่ขึ้นราคามันก็จะสูงขึ้น
ประสิทธิภาพดีขึ้น
ใช่เป็นเรื่องปกติตัวที่ผมเคยติดให้ลูกค้าน่ะก็จะเป็นตัวเล็กนะครับก็คือราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นบวกลบประมาณนี้
ส่วนใหญ่ลูกค้าเตากับฮูดนี่งบเขาประมาณเท่าไหร่นะ
หมื่นบวกลบ
หมื่นบวกลบเนาะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีงบแบบสองหมื่นขึ้นไปอย่างเงี้ยตัวฮูดดูดควันมันจะใหญ่ขึ้นตัวมอเตอร์มันจะแรงขึ้นเป็นเรื่องปกติก็อัน
ลักษณะการดูดก็จะไม่เหมือนกันอีกมีให้เลือกไม่เหมือนกัน
ใช่ก็ ก็อันเนี้ยต้องคนที่เขาเป็นเชฟเนาะเขาจะรู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เคยติดแต่ตัวธรรมดานะครับ
<laughs> ค่ะ